จอยังขึ้นนะมันเบลอ
เฮ้ยมีคนตอบแชทแล้วมีคนตอบแล้ว อ้าวเอาสวย ภาพชัดมากอ่านไม่ออก
อืม
อ้าวแป๊บ แป๊บดื้อ อ่านไม่ออกเลยเชี่ย พี่พี่ส่งใหม่หน่อยมันเบลอร์อะ ภาพระดับ สี่ เค
ไม่
แป๊บแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคัดลอกใหม่ก่อน
ไม่มันเบลออยู่แล้วไม่เป็นไรอ่ะ
มันเป็นไรอ่ะ
เนี่ยจอมา
เดี๋ยวลองบันทึกก่อน เป็นไรวะ อืม แม่เมื่อ
เอ็งเอ็งต้องเอ็งต้องดาวน์โหลดรูปภาพเปล่ามันถึงจะชัดอ่ะเอ็งคัดลอกไปมันอาจจะไม่ชัดไง
ใช่ผมบันทึกเนี่ย หรอครับมาแล้ว ว้าว ให้เขาดึงเข้ามารอเลยอะ คนขายดีก็ไปอะ ดับเบิลยู เลยนะ เขาชื่ออะไรวะ น้องไก่ น้องอะไรวะ เออ เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนมานึง แป๊บนึงแป๊บนึง อืม ไม่มีคนตอบคำถามแล้วคิดว่าแอดคิดว่ากลุ่มปลอมไอสัตว์โคตรเงียบ ไม่เงียบจัด ภาพระดับ สี่ เค อ่านไม่ออก โอ้โห ได้ปะวะ ดูรูปหน่อย นี่ไง โอ้ย ทำไมมันไม่ได้วะ โอเค ประมาณนี้แหละ
อืม ภาพระดับสี่เค
อืม อืม ก็มัน สี่ เค มันค่าล่องก็ได้
เอ็งเอ็งเอ็งก็บอกให้เขาทักมาหาพี่
อะไรนะพี่
เอ็งก็บอกให้เขาทักมาหาพี่เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพี่โพสต์เดี๋ยวพี่โพสต์ลงในกลุ่มให้
โอเค โอเค
อืมง่ายๆพี่เอ็งเอ็งโพสต์ใช่ไหมพี่ก็ลงในเว็บให้ไง
อะไรนะพี่ อะไรนะ
อืม
อือหือ
ไม่ไม่พี่เอ็งเอ็งเอ็งโพสต์ในกลุ่มก็ได้เดี๋ยวพี่จะไปโพสต์ให้นี่ไง
ผมโพสเรียบร้อยแล้วยังไงเขาตอบมาแล้ว อ่านไม่ออก โอ้ย มีแต่คนบอกอ่านไม่ออก แต่พี่ไม่รู้จักข่าว
เอ็ง
อ่ะ อ่ะ อ้าว
เอ้ยคนสี่สี่อันสี่อัน การสี่อันสี่อันเจ็บสี่อัน
โอเค อ่านนี้
ไปเลยไปละ
โอเคครับ
ยู เอส บี
Full เอช ดี เนี่ย
พี่พี่โพสต์ลงใน
เออ นี่ไง นี่ไง
พี่โพสต์ลงด้วย
โอ้ยมีคนตอบรัวๆ สี่ เค ฮึ่ม
อืม
ฮึ่ม มีแต่คนบอก สี่ เค แม่งนะ โกงทีสถาน เนี่ยเห็นไหมพี่ชอบปล่อยวางเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ประจานเขาก็มีคน
นะ
ช่วยละ แต่ไม่รู้จะช่วยถึงที่สุดหรือเปล่า
นะ ภาพภาพแบบ สี่ เค ก็สุดยอด
อะไรนะ เขาเป็นผู้ดูแลกลุ่มนี้ใช่ใช่ใช่
ใช่ภาพแบบ สี่ เค
แต่เขาโกงไงประเด็นอะ
เองกดหัวใจพี่ดิมันจะได้ขึ้นนำอ่ะ
อะไรนะพี่ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ไงมีคนตอบแล้ว อ่านไม่ออกเว้ย อย่าไว้ใจใครง่ายๆล่ะ
เองก็
ขอบ
เองสามารถทำให้ของพี่มันขึ้นไปอันดับแรกได้ปะล่ะเองก็ไปดูดิ
แป๊บนึงนะ เขาเป็น แอด กลุ่ม เลยนะ ไหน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 อันไหน ทำยังไงวะ ให้มันขึ้น เนี่ยก็พี่ก็ขึ้นอันแรกอยู่แล้วนี่ อันนี้เลย ชัด เพราะเขา โดน ประจานทีนี้จะดิ้นหลุดปะวะ ถ้าหลุดก็ซวยไปอ่ะ ก็ไม่ได้เงินคืนแค่นั้นแหละ จบแค่นี้ละกัน ไปดูไอดีที่นี่ก่อน ไปละ เจอกันภาคสามถ้ามันมีต่อนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายฮะ